สิพาไปไสจ้ะนี่
ยางดีๆ
เมื่อแล้วบ่
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว ล่ำจะก่อนก่อนบ่
หมอลำให้ข่อยฟ้อนใส่แน่นะว่ามันม่วนนี่แหม
ล่ำจะก่อนก่อนล่ำดิบๆสิพาไปเบิ่งผักคำจองพี่น้องเอ้ย บ่แพงดอกขายบ่ได้ซื้อสั่งออนไลน์ก็สั่งมาเด้
ลูกเป็นยัง
ว่ามันพวกจอบ่เนี่ย
ลูกเป็นยังไปกับปวกเริ่มกันอันนี้เที่ยงอาจารย์บุญล้อม
เอออันนี้อันนี้ทายมาพี่น้อง
ต้นขนาดนี้
ช่วงช่วงมาอยู่ในแพร่นี่
ยังแหลกยังแหลก
ไม่เห็นเถียงอย่างแรกอยู่นอนกันอยู่แข็งแรงขนาดเพราะว่า
ยังแหลก
ใจกี่ใจกี่บ่มีเถียงอยู่บางนี้ ไปในเพศพ่อได้อยู่ในโซนนี่แข็งแรงดีขนาดเนาะ
ไป
แต่ว่าสิบห้าเบิ้งนี่ครับพี่น้องนี่
บู๊อาณาจักรพระขั้นจอง
ไม่
โอ้เป็นอาณาจักร
นี่
<laughs>
เนี่ยพี่น้อง
ปลูกโดนไปนี่
จังแม่นปลูกไว้ตอนรับ
ต้อนรับแขกรับคนมากินเออ
ตอนแรกคนมากินตำมะฮุ่งจริงๆไม่ต้องไปหาผักหลาย
แม่นครับ แม่นครับ
ครับนี่นี่คือผลงานแท้
อันนี้ปลูกก้อน
ไหน
ปลูกก้อน
อืม
แป๊บหนึ่งเด้อทางนี้มันย้อนแสง
ปลูกก้อนพวกนี้ปลูกก้อน
โอ้งามครับงามเนาะ
ผม ผมบอกว่าพวกเอาน้ำใส่ก็ได้
ดินดินยังไม่หนึ่งดินยัง
ดีโพดนะครับดินดินท่าม
ดินพ่น
อ๋อ นี่บ่
ดินดินที่ห้ามบ่
แม่ดินท่าม ครับดินท่ามอันนี้
ต่อการเห็น เอฟ ซี ถามมาหลายอยู่ว่าใส่ดินหยังใส่น้ำใส่ปุ๋ยหยังบ่คนน่ะ
แนะนำแน่ว่าสั่น
แนะนำแน่คนน่ะ
อันนี้สูตรของใครของมัน
บ่
โคตรตัวเลย
อ้วตัวคืออะไรอ้วตัว
งามเนาะโคตรตัวคือสวยครับ
อื
<laughs>
มอวดตัวก็สวย
จากบุหลอมงงเลยอะถ้า
อ้วตัวคือสวย
งงแล้ว
ถ้าข่อยมาอยู่น้ำเจ้าเจ้าคือว่าผ้าข่อยเห็นอีก
คอยว่าสิเลี้ยงหอยเด้ตอนผมจะคอยว่าเจียวบวกผมลงเลี้ยงหอย
ฮะ อย่าไปขายสัตว์
เนี่ย
เขาขายผักดีกว่า
อืม
อันนี้คือคือเป็นจังซี่ไอ้
ไอเอาหัวกับมาลง
อ๋อเพิ่งเอามาลง
อ๋อ มาลงฮะให้มันติดตมก่อน
อ๋อ ที่เพิ่งเอามาลงมันต้องเป็นจังซี่
แม่นแม่นครับบางบางบางมือมือวาดนี่เอามาลงเมื่อ
อีกไม่นานเนี่ยมันก็ซึนใช่ไหม
เดี๋ยวก็ซื่นมันก็
เดี๋ยวก็ซื่น
ซื่นครับ
อันนี้โอ้มันหลุดร้อนร้อนมาตั้งแต่เขา
เขาพ่อเป็นยังครับ
มันเป็นยังเป็นยังไง
โอ้ สวยงาม
ครับ
อันนี้สิบสิบท่อก่อนสิบท่อแรกสิบท่อแรก
เอาอันนี้ก็ถูก
ท่อแรก
ตอนแรก โอ้
โอ้ สวยงาม สวยงามพระคันจอง
งามงามนี่คือข้าวกันจองครับ
มื้อเช้านี่เก็บไปขายแล้วบ่จ้า
ไปขายแล้วก็ได้ค่าแนวเปียกให้ลูกน้อง
ปลาทู อุ้ย
อืม
อันนี้เฮ็ดห่านหมอลำ
อันนี้เลือกออกตัวนี่
นี่ออกแล้ว
ไหนหมองไหนเฮ็ดฮ้านหมอลำ
ได้กี่เป็นเถียงหน้าเก่าครับพี่น้องนี่เถียงหน้าเก่าช่วงที่ผมมาอยู่น้ำใหม่แท้นี่เป็นเถียงหน้าเก่า
เฮ็ดห่านหมอลำ
มองนี่ก็เลยเสียทานหมอลำ
งาน
ให้ ศิลปินมาเยี่ยมมายามแล้วก็สิเห็นมันเกิดขึ้นตรงนี้
ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์ผู้ใดอยากมาถ่ายคอนเทนต์
ครับ ก็สิมีรูปแบบเป็นเวทีเคียงเสียงสมัยก่อนอัน
แม่ครับ
ในวัดสิมีเวทีหมอลำบ่
แม่ครับ
สมัยก่อนเลย
อยากเฮ็ดผมอยากเฮ็ดจังสันผมสิเฮ็ดจังสันว่ามันอยากเฮ็ดผมสิเฮ็ดจังสันเลย
ครับ ภาษาปานนั้นเลย
พอ พอมือมือเฮือสร้างกับเขาแล้ว
ครับ
ผมมาออกมือเฮือสร้างเขา
อืมสร้างสิมาหลอนบ่นี่
แม่นครับ
โอ้
ห้องน้ำก็มีจ้า
ของน้ำแบบธรรมชาติ
เปิดประทุน
เปิดประทุนสบายผมพักขี้เหล็ก
เฮ็ดขึ้นบ่เฮ็ดขึ้นหรือเอาบ่เฮ็ด
คือแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเอาไปกินแล้วอ่าก็เก็บไปสู้แถวบ้านแถวเมืองไปกิน
อ๋อ ครับ
อันนี้ผักกระจองไม่ได้ขาย ผู้ใดอยากก็มาเก็บกิน
มามา มายามมันก็ได้กินเลยได้
มายามก็ได้กินเหลือกินขายเหลือขาย
ปลาขี้เล็กมื้อนี่มาเก็บบ่รถ
งานครับมาเก็บเอาเลยสบายสบาย
อืม ครับเพิ่นมักธรรมชาติครับไอ้แพ้เพิ่นเพิ่นมักสิเ
โอ้ยโฮมลมลื่น
มีหยังกะพออยู่พอกินหมดแล้วเพียงแต่ว่าเจ้าของอยากอยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังในแต่บ่รอดมาพี่
พิ่น ครับครับ
อยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังแล้วก็ในการในการที่สร้างคอนเทนต์นี้บอกว่าเป็นธรรมชาติ
อืมครับ
ก็ไปทางหลังก็บ่มีหยังแล้วหน้าแล้งก็คือบ่มีหยังเนาะมันมันก็เป็นหน้าเป็น
มันก็สิเป็นโล่งไปเลย
แม่นลงไปเลยแต่ว่านี่ผมปลูกผักขี้เหล็กปลูกสะเดาปลูกอิหยังไว้
ปลูกไผ่ไว้ให้มันเป็นโฮมร่มรื่นดีนะครับ
ปลูกไผ่ไว้เป็นโฮมร่มรื่น
เอ้า
อือ
ครับ
อันอันยังจงไว้ให้บ่
อะไร
ก็ส่งให้สร้างต่าง
<laughs>
โอ้นี่นะครับ นี่คือสไตล์กันเลยจับมือกันยางได้ว่าสิไปไสนี่
โอ้ยเดี๋ยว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 ถ่ายรูปก่อน
จับมือกันยางครับนี่นะครับ
เคยร่วมเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกันครับ
ครับอยู่นำกันมา
อยู่นำกัน
อันแบกขึ้นโรงแรมก็แบกแล้วครับ
ไปยุโรปไปยุโรป
ไปยุโรปครับ
หลายอย่างหลายสิ่งห้ลายอย่าง
โอ ยหักแพงกันมาโดนแล้วครับเนี่ย
อันนั้นของไอ้ของไอ้ขมอดเพิ่นเอามาให้
โอ้
ไอ้ขมอดเพิ่นเอามา
เอายังไง
นี่เลยวงกบผมก็สิเฮ็ดนี่
โอ้
วงกบผมสิเฮ็ด
มีหมองเก็บกินเฮ็ดเกี้ยง
ตัวนี้ผมก็สิเฮ็ดเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจังจังเบิ่งให้มันเป็นรูปร่างตัวนี้ผมสิเฮ็ดหม้องนั่ง
โอ้แมนถูกต้องได้ครับ
นั่งปื๊ดไปเลยมุ่งราคามุ่งจากมุ่งจากมุ่งจากอะไรมุ่ง
ฝนตกประหยัด
กะย่านเนี่ย
เพราะว่ามีลำมุงแล้วเนี่ย
แต่ว่า แต่โอเคเอาสังกะสีเอาเอาพวกของเก่าๆเขาดีล่ะที่มันให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็
ครับ ครับ
มุ่งมุ่งแล้วก็ตรงนี้จุดนี้ตรงนี้จุดนี้เป็นฮานหมอลำแล้วก็เดือนนี้ก็ไว้ถ้าสนุกสนาน
ครับ โอ้
อันนี้คือคือว่างโค้ง
เกิดขึ้นแน่นอน
ว่าเกิดจังไดสร้างสิเขามาแล้วมึง
ครับ เอ็ดโอ้นี่ครับ
มือสร้างมือมือสร้าง
ไม่ย่างดีเลยตัวนี้
ไม่มอด
ไม่ไอมอด ไม่ไอมอดถึงไม่มีมอด
ไอ้คำมอดเมื่ออ่าเล่ามาสะ
จกสาบ่
แม่นไปจุกสาแล้วก็
เอามาสาดินให้แล้วก็เลยเอามามาฝาก
นี่ผมก็เสียเป็นเก้าอี้เนี่ยเนี่ยเราเอาเอามาให้วนมาให้พวกวงกบ
โอ้
อ๋อ
ดีเนาะ ไอ้มอดคิดหอดเราอยู่เด้
ใส่งานในการเลย
เดี๋ยวสิได้พ่อกันไอ้มอดวันนี้เราก็สิได้มา
เอาบาดนี้
โอ้ยมาเบิดสุกคนมาเบิดสุกคน
เอาอันนั้นเป็นอย่างคือเป็นขาวๆ
ขาวๆกับน้ำดิน้ำมันยังบ่ทันลด
บ่อ๋อ
น้ำน้ำน้ำไอ้น้ำปลาไอ้น้ำน้ำตะโคกไหลลงมาแต่แต่นี่เห็นนี่นี่ก็อีกประมาณจักอาทิตย์หนึงก็ฟื้นหรอก
อ๋อครับ ปืนไปเอามาจากไหนนึกเอาจากเอาจากนี้
ผมไปผมไปขออนุญาตขอขอขอบูชาจากเทศบาลไทเมืองเพิ่นมาเทศบาลไทเมืองเพิ่นมาบ้านโคกลาง
ครับ อันบ่อันนี่แม่นบ่ได้ไงออกจากของของอันที่มันแตกแล้วเราไงมามาเน็บให้มันขยายพันธุ์บ่
บ่บ่บ่ผมไปเอามาเอามาเน็บตืมเน็บตืมจังสิขยาย
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าคันจังซั่นอันนี้ก็ปูไว้ให้พี่ให้น้องให้ให้ซุ่มแฟนเพลงเพิ่นมายามแล้วก็เก็บให้เพราะว่านอกใต้ก็อยากอยากพากันจองอยู่ผักกระจองมันเฮ็ดได้หลายแนวบ่ว่าสิเป็นก้อยผักกระจองบ่นะ
แม่นจ้ะ
ก้อย
แม่นครับ
ปิ้ง
ผักกระจองย่าง
หนึ่งได้ปลา
หอมๆ
หนึ่งใส่ปลาแล้วก็ย่างย่างแต่ว่าอันนี้ก็มาเก็บกินได้เลย
โอ้แซ่บหลาย ครับ
แต่น้อยสมก็ยังเด้อน้อยสมที่แม่สุกเฮ็ดไว้
อืม
ยามหนาวกอไผ่ตอนนี้ตอนนี้กอไผ่มันขึ้นลำแล้วขึ้นลำจากตอก
นั่น
มันมันขึ้นกลางลำนะขึ้นกลางลำจากดอกแล้วก็ก็ก็เฮาก็ปล่อยเฮาบ่ตัด
จ้ะ
แต่ว่าปานอันช่วงเฮ็ดหน่อไม้สมไว้ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยนะคือคือได้ร้อยกว่าร้อยร้อยกว่า
แล้วก็ขวด
ร้อยกว่าขวดอยู่
โอ้
ก็แกงใส่ปลาข้อใหญ่ที่อั่นจอยบันเทิงศิลป์เอามาให้เข้ากัน
โอ้ยจัดเลย
หากินมันขนาดจอย
หมดเลย
กินมัน
นี่ฮะนี่มันยันมันยันลูกพี่เขาเมื่อเสียเด้ครับบ่ยันเขาลูกพี่เขาเมื่อเอาเงียบปูมาใส่เทิงนี่ มีแต่
ทั้งเนี่ย
อืมมีแต่
ปลาคอ
แม่นครับ
<laughs> ได้สิได้มาไปเก็บทางนี้ตัวนี่
อันนี้
ยังปลาเบือเนี่ย
เนี่ยเนี่ยปลาบืนจังจังผมบ่ผมบ่อธิบายไปอันนี้มันมันเรื่องของอนาคต มันเรื่องของอนาคต
ปลาเบือนเฮ็ดปลาหลุมกันปะ
นี่เด้มอง
นี่แล้ว นี่แหละครับอาณาจักรอาณาจักรและอาณาเขตที่เสีย
มาทีมาเชียร์คอนเสิร์ตว่า
หมอลำ คอนเสิร์ตหมอลำ
ว่าเชียร์คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหมอลำนะครับที่ที่เพิ่นเกี่ยวเขาออกแล้วเนี่ยแล้วก็ก็เว้ากับแฟนเพลงไว้ซื้อแล้วก็ก็โฆษณากับแฟนเพลงแล้วก็บอกกับแฟนเพลงว่าเอาผู้นั้นผู้ดีมาแหน่คือมานั่ง นั่ง relax กันแล้วก็เฮ็ดเป็นคอนเสิร์ตนิดๆน้อยๆ
นี่นะครับ เอฟ ซี ที่ถามดูๆนะครับ ว่าเป็นหยังอาจารย์มันล้อมคือว่าไปหาไอ้แพร่เนี่ย
เออ
เออเป็นหยังไอ้แพร่คือบ่ได้มีความคืบหน้าแน่
เออ
คลิปบ่มีให้เห็นเลยนะครับ อ่าก็
มีอยู่
ก็มีอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
กักไว้กักไว้
กากไว้นะครับ
บ่โตด
เมื่อนี้ได้มาพอกันแล้วก็
<laughs>
ต่อไปมันก็จะเป็นทางเพจลูกแพรช่องมันต้องถอนนะครับหรือว่าช่องลูกแพรไรพรเขาจะแยกว่าคลิปนี้อยู่ไสคลิปนี้อยู่ไสนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเพลงร้องเพลงก็จะลงไปช่องลูกแพรไรพรนะ
อ่า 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 ติงตามอย่างเดียว
เตียงตามครับ <laughs>
<laughs>
นะครับเขามา
อ่า
เขามากดตามกดติดตามนะครับ
เออ
ช่องมันต้องถอนไว้หลายๆนะครับ
มาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาแล้วครับเริ่มมาป้านะมาเยี่ยมมายามกันนะครับ
ครับครับ เริ่ม เพราะว่าผมก็เฮ็ดอาณาจักรอยู่
เออ
ที่ที่บ่ได้ติดต่อกับอาจารย์บุญล้อมก็คือคือเฮ็ด เฮ็ดเรื่องเรื่องนี้มั่งสิ่งมั่งของแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วเฮ็ดอาณาจักรเขา
โอเค
ครับเดี๋ยวไม่ซีดีเกิดขึ้นครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่อยจะตามกันนะครับ
อ่าสวัสดีครับ
พี่น้องครับโอเคครับคร
โอเค ครัับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ